ข่าวด่วนครับทุกคน ทำไมไร้รายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าชิงรางวัลใหญ่ใช่ไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่นะครับมีรางวัลใหญ่เนี่ยที่ประกาศผลออกมานะครับ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็เกิดคำถามนะครับ หลายคนก็เข้ามาถามอุ้มอิมอุ้มอิมก็จะพูดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงไม่มีรายชื่อเข้าชิงขวัญใจมหาชนใช่ไหมครับทุกคน อันนี้เนาะเอาเป็นจากทีมอิมเนาะต้องบอกว่าอุ้มอิมก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของ Nine Entertain Award มายาวนานเหมือนกัน ตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ยังเป็น เอฟ ซี Nine Entertain Award อยู่ครับทุกคน ซึ่งผลรางวัลเนี่ยครับทุกคนที่เขาได้ประกาศออกมาในแต่ละปีนะครับเขาเนี่ยวัดจากเรตติ้งของท่านผู้ชมจริงๆอ่ะเรตติ้งช่องนะครับทีวีอะไรต่างๆ เอาง่ายๆก็คืออ่าส่วนใหญ่เลยจะเป็นเน้นไปทางนักแสดงดารามากกว่านะทุกคนอาจจะยังไม่เหมาะนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการรับรางวัลในครั้งนี้ แต่ปีหน้าไม่แน่ครับ เรามาลุยกันใหม่ครับทุกคนซึ่งการนะครับเปิดโหวตเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอาจจะรู้ช้าไปเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ Nine Entertain เนี่ยเหมือนกับว่า คือพวกเราไม่ค่อยได้ติดตามกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราติดตามผลประกาศรางวัลตั้งแต่ปีนี้เลย ปีปีนี้เราติดตามไว้ก่อน แล้วก็ปีหน้าเรามาลุยกันใหม่ครับ แล้วก็โหวตให้น้องมีรายชื่อเข้าชิงขวัญใจมหาชนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าอุ๋งอิ๋งมีสิทธิ์เข้าชิงไหม มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยโอ้โหคนรู้จักทั่วประเทศ มากๆอยู่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยน้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนของคมชัดลึกอวอร์ดไปแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยหลายคนก็เลยอยากให้น้องได้รับขวัญใจมหาชนของนายเอ็นบ้าง แต่ของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเขาก็แยกเป็นสาขาหมวดหมู่นะครับ เป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Nine Entertain เนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะ เท่าที่อิมเข้าไปดูนะครับ ส่วนมากจะเน้นเป็นศิลปินดารานักแสดงมากกว่า ศิลปินนะที่นี้คือศิลปิน เขาเรียกว่าอะไรมีสตริง คือมีหลากหลายมากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปีหน้าค่อยมาลุ้นกันนะครับทุกคน แฟนคลับเนี่ยบอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันพร้อมพี่อุ้มอิมนี่แหละ พี่อุ้มอิมเนี่ยมาทำข่าวนายเอ็นเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาแฟนคลับหลายคนก็เลยทักมาถามอุ้มอิมว่าโหวตจังไงคะ โอ้โหเต็มเลย ทีเนี้ยสองวันเองแล้วเขาก็เพิ่งประกาศรายชื่อเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ก็ปรากฏว่าไม่มีชื่ออุ๋งอิ๋งนะครับ ก็หมายถึงว่า พวกเราอาจจะรู้ช้าไปนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้ามาลุยกันใหม่นะครับทุกคน แล้วก็อุ้มอิมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับของ Nine Entertain Award มายาวนานมากๆ แต่ว่าหนึ่งเลยก็คือเราก็มองอยู่ว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าจะไม่มีสาขาลูกทุ่งหมอลำนี่ถูกไหมครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเบอร์ต้นๆเลยของเมืองไทยที่เข้าไปรับรางวัลนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยที่ได้รับรางวัลคุณเบลล่ารานีนะครับ หรือปีก่อนๆ คุณพลอยเชอร์มานแบบนี้คือจะเป็นเน้นเป็นศิลปินดาราที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนแต่ปีหน้านะครับเดี๋ยวอิมคิดว่าเขาน่าจะมีสาขาให้เลือกมากกว่านี้นะครับทุกคนเนาะก็แฟนๆไม่ต้องผิดหวังกันและล่าสุดนะของน้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพอประกาศผลปุ๊บนะฮะโอ้โหรางวัลของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็เพิ่มขึ้นมาเลยมีชื่ออุ๋งอิ๋งเข้าชิงนะครับตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนทุ่มโหวตยิ่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามารอรุ้นกันของขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรเพชรบ้านแพงเนี่ยได้แน่นอนครับทุกคนเนาะได้แน่นอนอุ้มอิมฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยแห่โหวตกันเยอะมากๆนะครับในส่วนของนายเอ็นนะครับตอนนี้ถามว่ามีคนถามอุ้มอิมมาเยอะไหมก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวว่าทำไมน้องไม่มีรายชื่อใช่ไหมครับเหมือนกับว่าอ่ะอุ้มอิมทำข่าวไปทุกคนก็เลยงงว่าทำไมไม่มีรายชื่ออ่ะอุ้มอิมก็เลยบอกเหตุผลไปเลยว่าพวกเรารู้ช้าไปแล้วก็ ปีหน้ามาว่ากันใหม่สำหรับนายเอ็นพอมีข่าวปุ๊บใครทราบก่อนทุกคนอย่าลืมแจ้งมาเพราะอุ้มอิมค่อนข้างงานเยอะแล้วก็อุ้มอิมอาจจะไม่ได้ดูตามดูทุกเพจก็มีแฟนคลับนี่แหละนะครับที่เข้ามานะครับแจ้งเตือนอุ้มอิมข่าวกระแสในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าทุกคนก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันดีๆด้วยปีนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนแจ้งเออแบบนี้ดีกว่าไม่ค่อยมีคนแจ้งอุ้มอิมนะครับ ก็เลยทำข่าวช้าถ้าทำข่าวเร็วกว่านี้คือเราอาจจะไปแห่กันไปโหวตจนมีรายชื่ออุ๋งอิ๋งแหละ รู้สึกว่าศิลปินลูกทุ่งเนี่ยจะมีคุณไรอัน ที่มีสิทธิ์เข้าชิงนะครับคุณนุกปายไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าก็อ่าอุ้มอิมก็เดี๋ยวจะไปติดต่อคือเราน่าจะหลุดโฟกัสไปได้แล้วเนาะสำหรับรางวัลนี้เพราะว่าไม่มีชื่อน้องเราก็มารอลุยกันกับผลรางวัลที่กำลังจะตามเข้ามานะครับหนึ่งในนั้นนะครับมีชื่อพ่อโจอุ๋งอิ๋งด้วยที่เข้าชิงนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพราะฉะนั้นแล้วก็เรามารอนะครับมารออ่า support นะในเรื่องของรางวัลกันครับทุกคนเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้โหลดของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะเขาให้โหลดแล้วก็เข้าไปโหวตนะครับในคะแนน คะแนนในนั้นนะครับทุกคนก็เข้าไปช่วยกันโหวตได้นะครับอุ้มอิมก็เข้าไปแล้วนะแล้วก็แฟนคลับหลายคนก็คือส่งมาให้อุ้มอิมดูว่ามีคนทุ่มโหวตให้กับอุ๋งอิ๋งอ่าเท่าไหร่อ่ะหลายคะแนนเลยนะครับนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันแล้วกันเชื่อว่าไม่พลาดหรอกครับเนาะ รางวัลนี้นะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเราไม่ว่าจะมีรางวัลไหนอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลไหนนะครับอุ้มอิมก็เนาะรอ support ในเรื่องของการแจ้งเตือนข่าวสารทุกคนเหมือนเมื่อวานนี้เนี่ยทุกคนก็เข้ามาถามกันเยอะเลยว่าโหวตยังไงบ้างใน Facebook ส่วนตัวอุ้มอิมนะครับอิมก็ไม่ได้มีการให้ contact ไปแม่ๆก็บอกว่าจะทุ่มจะทุ่มจะทุ่มทุ่มสุดๆเออนะครับปีนี้ได้อยู่แล้วแหละนะครับทุกคนซึ่งปีที่แล้วน้องก็ได้ในส่วนของ ขวัญใจสายหน้าฮ้านไปนะครับ อ่าปีที่แล้วนะครับน้องได้รับขวัญใจสายหน้าฮ้านไปซึ่งทางลูกทุ่งเนี่ยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับ เขา นะครับก็คืออ่ามีการเอารางวัลเนี่ยมามอบให้กับน้องถึงที่เลยเพราะว่าเหมือนกับอุ๋งอิ๋งเนาะคืองานแน่นน่ะในตอนนั้นน่ะ นะครับตอนนั้นคือน้องแบบแน่นงานแน่นมากนะครับจนไม่มีเวลาไปรับรางวัลเลยนะครับจนมาสู่คมชัดลึกเนาะที่ได้ไปรับรางวัลกับพ่อโจคือตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหสื่อให้ความสนใจเยอะมากนะครับเป็นสองรางวัลขวัญใจมหาชนที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยนะครับร่วมใจกันนะครับโหวตให้กับน้องนะครับทุกคนจนเป็นขวัญใจมหาชนสองรางวัลนะครับดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงดีเด่นขวัญใจมหาชนแล้วก็หมอลำดาวหมอลำขวัญใจมหาชนเนาะตอนนั้นสองรางวัลทุกคนอืม ปังมากอุ๋งอิ๋งก็คืออ่าในช่วงที่น้องได้รับรางวัลตอนนั้นนะอุ้มอิ่มได้รับแสนซับพอดีนะครับคือตอนนั้นคือกรี๊ดลั่นบ้านเลย นะครับ กรี๊ดลั่นบ้านเลยจริงๆในวันที่อุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนะฮะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ นะช่วงนี้ฝนตกนะครับถนนลื่นพายุเข้าก็ ฝากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ